ไอสัตว์ มึงยังจะมีภาคสองได้อีกเหรอ พระเจ้าช่วย เดี๋ยวนะช่วงนี้มึงมาเยอะแล้วในเกมสปอน Spongebob นี่เชี่ยและคราวนี้ Potrick Snap สอง เนี่ย ภาคแรกมึงออกมา มึงยังจะมีภาคสองตามมาอีกเกมมันดีจัดใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่าภาคแรกมันจบยังไง มันผมจะเคยพูดแบบไปในว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับว่ามันจะจบแบบปลายเปิดให้เราภาคสองป่ะ เอ้ยตอนตอนจบไปก็ตายหาไปแล้วนี่หว่า หรือว่ายังไงวะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่มันแบบไม่รอด ที่มันรอดดิ เนี่ย เนี่ย <laughs> มันลงกูเป่าหัวกระจุยเลือดอาบตัวไปแล้วเนี่ย มันยังมีภาคสองได้อีกเหรอ น่าสงสัยมากเลยฮะ เพราะงั้นเนี่ย เราเลยต้องมาหาคำตอบกันในตัวของภาคสองมึงยัง <laughs> มึงจะมีภาคสองอีกเหรอ แล้วราคาแบบสองเหรียญหกสิบกว่าบาท ภาคแรกมันฟรีเนาะอุ้ยแล้วภาคนี้แม่งเป็นกิ๊กเลยเหรอ เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าฮะใน Potrick Snap สอง เก้าช่วย <laughs> แล้วมึงเปิดแบบอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเค กูไม่รู้เลยฮะ ผมไม่รู้เลยว่ามันจะไปต่อยังไง ภาคแรกมึงตายหาไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ย มึง <laughs> เออ เออ ไอ้ยายกัปตัน เสียงแม่งเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะ เสียงแม่งไปไกลมากแล้วอ่ะเว้ย
Everything you did and say to me indicates that you will be imprisoned for twenty years, and I want to take you to prison myself.
อ้อ ตำรวจ เออ ตัว จับเข้าคุกแสดงว่า twenty year ไป
Hey, you get in the car.
อ๋อ เราเป็น เราเป็น Spongebob ที่ฆ่า Squidward เลยมึงไอ้ที่ฆ่า อ่า Patrick ไปเมื่อไอ้ภาคก่อนเหรอ หรือยังไงวะเนี่ย เอ้า ไอ้ตำรวจ โดนกูชนแน่มึง
Take
เอาเฮ้ย โอ้ยชื่อคนโจรจริง
and
อืม อืม ไปแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย แซนดี้ แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย อะไรวะบ้านแตงโมแค่อะไรวะเนี่ย what the fuck เราจะไปนั่นกันเหรอ มึงเริ่มออกนอกออกนอกโลกไปแล้วนะเรื่องอะ
Come on, I live here.
What the fuck ว้าว โรงพยาบาล เอ้าเมื่อกี้เป็นแตงโมไม่ใช่เหรอ ฮะกูยังไม่ตาย ฉันยังคงหาย <laughs> ฉันยังคงหายใจ เอี้ยมันจะมาล้างแค้นกูเหรอ มาเลยฮะ ขับเคลื่อนด้วยความแค้นเฮ้ยเฮียแล้วเมื่อกี้นี้ ว้าวคุยกับแซนดี้ อ่า หน้าตามึง <laughs> โอเค อ่าขอบคุณมากที่ช่วยฉันจริงด้วยว่ะ คือไอ้ตอนภาคหนึ่งเรายิง Patrick แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะแซนดี้มาช่วยเราเหรอ
You're welcome.
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา
Let's watch the news.
ไปดูข่าวกันดีกว่า เอ้า อันนี้คือบ้านแซนดี้เหรอวะเนี่ยว้า <laughs> เดี๋ยว วานตากแห้ง โอ้โห What the fuck ป้า โอเคดูข่าว แหมแม่งจ้องขนาดนี้ก็ได้ ดูก็ดู
With the latest news, Patrick has escaped from the hospital, stole a car, and is heading towards Human Sandwiches.
เออ เออ Patrick ที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ ขโมยรถ
Patrick, please new.
แล้วก็ไปอะไรวะเนี่ยอ้าว ตัวแซนดี้
This is not good news.
อืมไม่ใช่ข่าวดีเลยแฮะ
Let's eat and tomorrow we'll go to Plankton.
ดังนั้นก็ไปหาอะไรกินสักหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย เราจะได้ไปที่แบงก์ตันส์เหรอ ธนาคารหรือว่าอะไร แดกข้าว กินพิซซ่ากับโอ้ยตัวรถเจอ ทำไมไอ้เหี้ยควายโอ้ โอ้กูตกใจหมด มิสเตอร์โบน สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ยเชี่ย โอเคเอาพิซซ่ามากินใช่ไหมพิซซ่าแค่แค่เย็นผมไม่เข้าใจเลยอ่ะคือต่างต่างชาติเขากินกันอย่างนี้เลยเหรอก็คือเอาแข็งๆมานั่งกินเลยใช่ไหม เฮ้ยเอามันต้องเอาไปวาง เออ แต่ว่า อะไรอ่ะไปที่โต๊ะแล้วก็นั่งลงแล้วก็กิน เดี๋ยวก่อนนั่งตรงไหนเนี่ยโอเคโอ้โห What the fuck น่ากินจังเลยอ้าวเฮ้ย What the
Delicious food.
โอ้อร่อยมากเลยเฮีย แค่มึงแดกหรือมึงอะไรวะนั่นน่ะ เจ๊ กูยังไม่ได้กินเลย
You need to sleep.
ต้องไปนอนนะ มึงน่ากลัวพอกันเลยกูถามไป มึงน่ากลัวพอกันเลย บ้านต้นไม้เหรอเนี่ยบ้านต้นไม้ กดตัวนี้ interact ได้ไหม ไม่ได้ เกมมิสเตอร์โบนส์ อะไรวะเนี่ยบ้านแซนดี้แม่งน่ากลัวกว่าบ้านใน Patrick อีก บ้านใน Patrick ไม่ยังดูธรรมดานะไอ้บ้านที่หานี่แม่งโคตรน่ากลัว นอนก็ได้ฮะ อืม น่าพกหมอนเลย What โอ้โอ้ย โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย โอ้มาเป็นขบวนการ อันนี้คือรัก อ้อ ฝันลาย เป็นฝันที่น่ากลัวมาก แอนดี้ นั่นฝันร้าย โอ้แต่กูตื่นมาแม่กูก็ไปตายเลยจากฝันร้ายเลยไอ้เหี้ย คองเป็นอะไรจะ
Let's go to Plankton.
โอ้ งั้นไปที่แบงค์ตันกันไหม โอเคไปก็ได้ผมไม่ใช่ Spongebob หรอผมมันเป็นคนน่ะเสียงไม่เหมือนคนเลย โอเค ไปก็ได้ กูหวังว่ามันจะคุ้มค่ากับหกสิบกว่าบาทที่กูเสียไปนะ โอ้ยเยเค Speed Drifter อือหือ เฮ้ย ไอเมื่อกี้นี่หว่าที่ มันขับผ่านไปอะไรมันคือมันคืออะไรอยากรู้มากเลย ไอตัวที่อ้าว
Salam alaikum.
แพลงก์ตอน
Slam.
What do you want from me?
อ๋อแบงตัน แบงตันแพลงก์ตอน
We want to talk to you.
Well, come on.
เหรอ เชี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรศูนย์วิจัย โอ้
We want to go Patrick.
What will you give me for that?
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
We'll give you the ingredients for an own sandwich.
<laughs> เดี๋ยวนะอ้วแปลกๆแล้วโอ้ย
I agree.
You're dangerous, Patrick.
โอ้ย
Hey!
Well, guys, if you die, I will do nothing for you.
Okay.
กู ตกใจหมดไอ้
Well, I'm with you.
เชี่ย
Hey, you want to food?
อะไรวะ คุยอะไรกันอะ ไปที่ครัวแล้วก็ไปเอาอาหารเอ้า แหมไม่น่าเลยกู แทงแม่งนี่ไหมเนี่ย ตัด เชี่ยนี่มันจากนีโม่นี่หว่า นีโม่ไปนะ มันจะแดกนีโม่กันเหรอ
Kill that is. Since I was little, others bullied me
เชี่ย แต่ละตัวในเรื่องหานี่แม่ง น่ากลัวทุกตัวเลยสัตว์ไปถึงในเกมนี้
and beat me. I had no friends, and I lived alone.
เออ เออ แม่งมาแนวเศร้า
Oh, Plankton, I'm so sorry for you.
สิ
Thank you, Sandy.
Sorry, Plankton.
This is not your business.
เอ้า ด่ากูอีก ไปเข้าน้ำอะไรวะเนี่ยเขาดูอะไรกันอ่ะ เฮ้ย ดูอะไรวะ เขาว่าให้เราไปเข้าน้ำเดี๋ยววันนึงขอดูนั่งดูก่อน เชี่ยเนี่ยมึง spy ชาวบ้านเหรอไอ้ไอ้แพลงก์ตอน ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าไอ้ห่ามึงดูอะไรกันวะเนี่ย โอเค ว้าวห้องน้ำแม่งโคตร โอ้โห โอ้โอ้ เฮ้ย ชิบหายละ ชิบหาย
Patrick, no, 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 no.
ไม่นะ Patrick อุ้ย แล้วกูกำลังแล้วกูกำลังขี้แบบบึ้มบึ้มอยู่ ไม่ได้มิสเตอร์แครเอ่อแพลงก์ตัน โอ้ แม่งกลายเป็นแตงกวาเลยซะเลย ชิบหายแล้วโอ้โหหุ่นยนต์มิสเตอร์แครบก็โดน
Hello, how are you, Octopus?
ว่าไง ว่าไงไอตัวเอ้าเราคือไอ้นี่เหรอส Squidward เห
Wonderful. I'm with Sandy.
รอ
I want a million dollars for Sandy's dead.
เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันมีแซนดี้ อยู่กับมือฉันแล้วฉันต้องการเงินในการที่
You have forty days.
จะไถ่ตัวเธอนะ
Say hello to your mother. Bye-bye, Octopus.
เอ้ามันก็มีซับให้ดูว่ะเชี่ย ผมก็ไม่ได้ดู อะไรว่า say hi to your mom อะไรมึงจับแม่กูไปเหรอไอ้เชี่ยเอ้ยนี่มึงเล่นแม่กูแล้วเหรอ ไปคุยกับกิก้าฟริชว้าว อะไร ช่วยผมด้วยโอ้โห Giga Fish แหมมันหุ่นล่ำจริงๆเลยแฮะ
I am the from Squidward.
อ้าวมันก็ไม่มีซับที่บาง อัน
Go now. Okay.
เฮ้ย อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องกูฟังออกแต่เค อะไรว่า take the money from the octopus เอ่อ octopus word เท้าอ๋อ อะไรวะเราคือใครวะเนี่ยแต่ว่าเหมือนก็มันจะเปลี่ยนชื่อเหรอมันจะเปลี่ยนชื่อของตัวละครเพื่อแบบประมาณว่าเรียกลิขสิทธิ์เหรอ Octopus Word ไม่ใช่ Squidward แหมแล้วไหนว่าบ้านมันอยู่ไหนวะมึงจะมากับกูด้วยเหรอเพื่อนโอเคได้ ไม่มีรถที่ขับซะหน่อยวะไอ้เหี้ยขี้เกียจวิ่งวะโอ้โหดูดิ Octopus Word นั่นไงบ้านมันใช่ไหมอันนั้นบ้าน Spongebob อันนั้นบ้าน Squidward ตรงกลางเป็นหัวคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้แก เดี๋ยวนะมันคือไอ้แกโห What the fuck มือใครอ่ะ โอเคเอาไว้รถ
Please, I want money.
Take.
Thank you.
เอ้า มึง คือขอทาน
Thank you.
Oh, wait.
เอ้า ไม่ ไอ้เปรได้มันขโมยอ๋อ แล้วกูวิ่งโอ้โหเอ้า เชี่ยในเรื่องก็คือเมื่อกี้มีขอทานนั่งขอเงินอยู่แล้วที่มีเงินกองเนื้อวางอยู่ข้างๆแล้วไอ้หาเมื่อขโมยเงินกูแล้วก็ไปขับรถชนเสาไฟฟ้าเหรอ What the fuck แล้วกูก็วิ่งเร็ว ทำไมวิ่งเร็วอย่างนี้แต่แรกวะเนี่ยโอ้โหดูดิ แม่งซอยโคตรถี่เลย เอาไปกิ๊กก้าชาได้ก็ช่วยผมด้วยไอ้ไอ้ ไอ้โดนก้านคอ
Wake up.
อ้าว
Wake up if you want Sandy.
เตือน ซะ
No, you have to listen to me.
ตื่นขึ้นมาถ้าไม่ อยากจะได้แซนดี้
Because if you don't,
คืน
this guy in the room with you is going to make you a meal for dinner. Well, go into the room called Patrick's room.
What the fuck ถ้ามึงจะได้แซนดี้คืนแล้วก็เข้าไปในห้องนั้นซะแล้วก็อะไรกวาดไอ้
You have sixty to solve the question.
ไอ้เชี่ยอะไรวะ เนี่ย
Hurry up, Sugar.
ตอบคำถามเชี่ยคำถามอะไรคำ among the marine creature อ่ะฮะ the one of the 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 name dolphin ไอ้
You have sixty to solve the question.
แพทริก
Hurry up, Sugar.
อ่าถูกเฉยเลย
I think you will not know the solution to the question. What do you think is the correct question?
ชื่อของสัตว์ที่วิ่งที่ช้าที่สุดในโลกนี้คืออะไร มีสล็อต มีกู แล้วก็มีเชล สล็อต ไอ้
You have sixty to solve the question.
มึงใช่ไหมที่แดกกูเมื่อกี้
Hurry up, Sugar.
ตบแม่งเลยสัตว์ โอเค
I think you will not know the solution to the question.
มีแล้วตอบ กวนตีนแสดงว่าต้องเป็น ยูแน่นอน โอเค ไอ้เหี้ยกูเฉย
What do you think is the correct question?
เลย ใครแข็งแกร่งที่สุด อ่า ไอ้หนุ่มที่ไหนไม่รู้ที่มาอยู่กับคุณ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหม กับ Patrick แล้วก็คุณ โอเค เฉยเลย เฮ้ย
So this is the third and last question.
ใคร กันที่ต้องฆ่า ฆ่าทุกคน
Choose beautiful.
ฆ่ากู
Press. Press.
ที่ผายแล้วกูต้องเลือกด้วยเหรอ
Press.
เฮีย
Press. Press. Press.
ฆ่าทุกคน <laughs> เอ้า เอ้า อ่ะ เอ้า จบเลยเหรอ ไอ้เหี้ย แค่นี้เหรอ โอเค ผมจะลองไปเลือกอีกอันหนึ่งด้วยกันนะ ถ้าเราผมกดว่าฆ่ายูมันจะเป็นยังไงวะ อ่ะ จะลองดูแล้วกัน
To the question. What do you think is the current question?
โอเค มา เลือก เสียสละตัว
So this is the third and last question.
เองครับผมจะเป็นฮีโร่ ผมจะเป็นฮีโร่
Choose.
อ๋อ อ๋อมันคือ Patrick จริงด้วย เอ้ยไม่ใช่ดิมันคือ Squidward จริงด้วย ไม่นะ Squidward เสียสละตัวเองเพื่อทุกคนนี่แหละ คือฮีโร่ที่ต้องการ หน้าแม่งก็หล่อหุ่นแม่งก็หล่อใจแม่งยังหล่ออีก what the hell ไอ้เชี่ยจบอันนี้แม่งดูดูดูฮากว่าเยอะเลยอะแล้วคืออะไรมันโดนยิงตายอะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ไม่นะ ลาก่อน Squidward ไอ้เชี่ยมันจะมีภาคสามอีกวะเนี่ยเรื่องมีภาคสามมาอีกกูก็ยังจะเล่นต่อไปอยู่ดีแหละ อืมก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ Potrick Snap สองนะฮะ ไอ้เชี่ยคือแบบมึงมึง what the fuck อะ คือแบบภาคหนึ่งมาไอ้เชี่ยแบบ ว้าว มันไม่คิดมันมันมันดูไม่ได้จะมีภาคสองได้นะแต่แม่งก็มีได้แบบ what the fuck มึงโดนยิงเสื้ออาขนาดนั้นมึงยัง <laughs> มึงยังจะมีชีวิตต่อได้หรือวะเนี่ย ก็โอเคฮะ ถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมของ Potrick Snap สอง ภาคแรกเหมือนจะฟรีเนาะภาคนี้มันเสียเงินนิดนึงฮะ ก็เฮ้ยภาคแรกฟรีหรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่ว่าภาคสองมาก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมฮะ แบบมึงสลับจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้หันมาอีกฝั่งนี้แล้วก็เติมที่สองเข้าไป ว้าว แล้วกูเชื่อเลยว่ามันต้องมีภาคสามมาแน่นอนฮะ ก็โอเคสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีแบบ secret อะไรน้อยอีกหรือเปล่าพวกกับ interact ตาม map อะเนาะแต่ก็ น่าจะแค่นั้นแหละมั้ง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไอ้เหี้ยภาคสามไม่ออกนอกโลกแน่เลยสัตว์